บางคนมาเว้าจนขนาดหลวงตาปรินิพพานไปแล้ว ก็ยังเว้าอยู่ ว่าบ่ดี ว่าบ่ดีเพิ่นเด้ บ่ได้ว่าดีเด้ หลวงตาบ่ดี เอ้าว่าจังได๋ซั่นว่าหลวงตาบ่ดี สิดีจังได๋หลวงตา มันจะให้ด่าคนแหมว่าซั่น บ่ดี นั่นล่ะ ปกเว้าตามอาการบัดมันหยาบปานกลางละเอียดนะ เออ เว้า บาดนี้ซุ่มอยู่หยาบนี่ก็บ่รู้จัก ซุ่มอยู่ปานกลางก็บ่รู้จักซุ่มอยู่ละเอียดโลกเว้าเรื่องโลก เออ เพิ่นก็เลยบ่ได้มีกำหนดว่าโลกมีกำหนดหยัง เขาก็กำหนดได้เบิดล่ะ เขากำหนดได้เบิดล่ะ ความรวยก็กำหนดได้นี่กูมีเงินจักร้อยล้านมึงเด้อกูรู้จักเลย พ่อมันว่า อืม คันไปฮอดร้อยล้านน่ะมันว่าจั่งใดล่ะ พ่อบ่ บ่พ่อบ่นั่งอยู่นี่
ก็ได้มีก็ได้มีอะไร
มันบ่แม่นอันมีแล้วนี่อันสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาท มีล่ะเด้ อืมบักนั้นมันบ่ทันมี กูมีเงินจักพันบาทนี่โอ้ยกูสบายมากมันว่า อืมบ่มีหนี้มีสินนี่มีเงินพันบาทนี่โอ้ยมีความสุขสนุก ในการกินเหล้าเมายาทำอะไรเทเมาสบายมันบอกมันกรีดยางอยู่เนี่ย อืมบาทนี้ซุมมีเงินพันเด่นสบายบ่ บัดนี้มีเงินหมื่นได้บ่สบายบ่มีเงินแสนสบายบ่ อืม เอาจะใส่กำหนดเมื่อกี้นี้ เทียบให้ฟังซื่อๆ ว่าอยู่ตรงใดนั่นนะ มันมัน บัดไปว่าว่าบ่ดี เมื่อกี้นี้ เออกับกำหนดไว้นี่มันอยู่ว่างใดเจ้าของ คือหัวจักบ่ดี บาดนี้มันคือบ่หัวจักพอดี ก็เลยบอก อืม มันอืมบ่เดี๋ยวนี้ ออกจากวัดแล้วเด้ล่ะมาอยู่บ้าน ว่ามันหามผีหนีป่าช้าบ่ มันนี่นี่มันหามผีหนีปราสาท เออ อันนี้เอาผีไปเลยร้อยคนพันคนเอาผีไปหอดเม่นหอดเตานั่นน่ะ บ้านนี้สองคนนี่ไปหาม หามผีหนีปราสาท มึงสิหามไปเผาพอเผาแมวมึงตาย คิด คิดตามท่านอยู่บ่ ตามท่านอยู่บ่ที่เว้าเนี่ย เงยเงยเงยเราฟังบ่เป็นเลยฟังผิด ตามท่านอยู่บ่ อย่าหนี ผีนี่อยู่ปราสาทนี่ไปฮอดเตาฮอดเม่นอย่าหนี อืมอย่าหนีนะ นี่จะเอากะหามผีนี่หามผีไปวัดป่าบรรดา มึงหามไปเผาเผาเผาแมวมึงตายเขาเห็นเขาสิด่า บ่เผากับฝังแมวเลยอย่าไปเอาออกมา
อยู่มองมาแล้วเนาะ
เจือเอาอันอันชิดท่านเนี่ยมัน มันเจือชิดท่านเนี่ย ที่เทศอ่ะ อย่าหนีคำหลวงตาเพิ่นบอกไว้นะ อืมอย่าหนี อย่าเอาหนี อย่าหามผีหนีปราสาท คันเป็นพระเป็นเณร มาบวชแล้วมันก็พายามเลาะตลาดเทศบาลหนึ่งเทศบาลสอง มึงหนีมาวัดจากวัดจากว่ามาบ่แมงบ่นะเข้าใจไหม ซุ่มนี่ก็คือกันมาลองมาหาปอว่าแมงบ่มึงก็อยู่วัดตะกี้ เออบ้านนี้ผู้ใดด่าบัดเนาะ บ้านนี้ไผด่า ว่าพระองค์นี่ด่าสมหรือว่าหลวงตาด่า อืมเป็นบ้าบ่ เออบ้านนี้ตัวน้อยๆมันสิว่าเลยดิหันหันหามผีหนีปราสาทนี่ตัวใหญ่ๆสิว่า คันบ้านนี้มองฟ้า มองฟ้าทมน้ำลายตัวน้อยๆสิว่าได้บัด หลานเฮาคุณยายเป็นบ้าแล้ว ทมน้ำลาย คุณยายเป็นบ้า มองฟ้าทมน้ำลาย อันนี้หามผีหนีปราสาทกับบ่ผิดเด้ บ่ผิดแต่วันถูกด่า มองฟ้าทมน้ำลายก็บ่ผิดแต่มันถูกด่า เพราะว่ายายเป็นบ้าเพิ่นนะ บางน้อยๆอีน้อยๆคุณยายเป็นบ้าแล้วเนี่ยนะ ตัวน้อยมันรู้จักว่ายายเป็นบ้าเลยเด้ เฮาเป็นทำนี่ยังบ่รู้จักอย่าว่าเป็นบ้า เฮ็ดจังได๋บ้าเจ้ายังไปปัวกัน ฮะ อืม เออนั่นเหรอนั่นก็นั่นน่ะเสียยังไปปัวกันยังถามเลยดิ อืมมันบ่มีหมอก็บ่มียาก็บ่มีดิ หมอไม่มายาก็ไม่มี ไปเอิ้นมากก็บ่มาหมอ หมอไม่มายาไม่มียาไม่มีรักษาก็ต้องรักษาเองดิ เออ ผีตกปราสาทนะบ่เผากับฝังยาวขึ้นมา ฝังแมงเลยอยู่คุณ บ่ตรงนี้แหละจากวัดจากว่า ตาขาข้างสวัสดิ์ อืม ถือได้เห็นไหม ถือได้ได้หามผีหนีปราสาทบ่ผิดดอกบ่ผิดธรรมผิดศีลดอกบ่ผิดศีลผิดธรรม เออแต่วันถือได้ กูว่าแล้ว ทำท่าไปซื้อ นั่นซื้อนี่ ก็จะให้เขาว่า ไป ไป ไปกะฮอดจอดกะถึง อันนี้ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเลย ก็เลยลำบาก บ้านแม่นนี่หยัง นัก นักธุรกิจใหญ่ อืม นักธุรกิจใหญ่มากก็ หวยมันคือบ่แม่น อืม อืมอืม ปูน เอ่อเอ่อเพราะว่าปอมันหมายว่าปูน รักษา รักษา สามปูน โอ้ย มึงเอาอย่างเฮ็ดหนูเนาะ เฮาก็คือบ่ได้เว้าปูนจักเที่ย ก็ฟังเนี่ย วันนั้นแหละ เนาะ มาเว้าทั่วไป คืออย่างหลวงตาเพิ่นเทศน์ทั่วไป มันก็ไปอยู่ในหม่องแต่ละคน อาจารย์ก็เว้าตัว ย่อให้ฟังซื่อ ถ้ารักษาสามปอ ถ้ารักษาสี่ปอ บ่ว่าปูนเด้ล่ะ เขาบอกว่าปูน แม่นหยังปูน เขาก็เว้าแล้วก็แล้วไป คือจังอยู่บ้านค้อมื้อนั้น เจ้าวาด เจ้าวาดเพิ่น ว่าให้อาจารย์ ประเทศ เทศจังไดบัด ฮอดมือก็เลยไป ไปแล้วก็ ขึ้นไปน่ะวิววิววิว เว้าไปนี่บ่รู้จักเลย แต่ว่าเฮามองไปมันสิขาวๆเป็นสีเทา มองไปเห็นปลายหญ้า ขาว อากาศเย็น ผิดปกติ บ่แม่นร้อน แล้วก็บ่แม่นเย็น หลับแหม หลับเด้เว้าไปอยู่น่ะ หลับมิด เอ้า เว้าอีหยังวะมาฟังถามถามซุมนี้ว่าเว้าต่อกันอยู่บ่ ได้ต่อกันอยู่บ่ขณะที่เว้าเขาก็ว่าฟังอยู่ต่อกัน บ่ขาด แต่ว่าเฮาออกมานี่ก็อยู่จังซี่เด้มือก็อยู่จังซี่ ออกมาบ่ได้ติ แม่นเว้าหยัง ก็คือเขาถามว่าปูน อาจารย์ปรากฏอยู่นี่คือ รักษาสี่ปอ จะไม่ง้อใครในโลกและในธรรม ถ้ารักษาสี่ปอ ถ้ารักษาสามปลายจะเป็นคน กลายเป็นคนเด่นสง่างามในสังคม ตัวไป รักษาสามปลาย มันยังไง กลายเป็นคนเด่นสง่างามในสังคม ก็หนึ่งรักษาปลายเท้า ห้ามเดินที่อาโคจรไป เอ่อ ทำที่ไม่ดีสถานที่ไม่ดีเราก็จะเดินเข้าไปก็หมาย อันนี้จะเป็นคนเด่นสง่างามเด่น ปอที่ สองกับ ปลายมือนะ ปอปลายปลาย รักษาสามปลาย อย่าไปแต่ไปต้องอย่าไปหยิบไป ฉวยโอกาสอย่าไปตีไปฆ่าเขาปลายมือ เป็นคน ดี ดีทางกาย สาม ก็ปลายลิ้นโกหกหลอกลวงปิ้นป้อน รักษาสามปลายจะกลายเป็นคนเด่นสง่างามในสังคม ถ้ารักษาสี่ปอจะไม่ง้อใครในโลกและในธรรม เราก็ไปพยายามรักษาสี่ปอให้ได้ ถ้ารักษาสี่ปอหนึ่ง ให้รู้จัก ว่าเจ้าของ หามาได้แล้ว เจ้าของเนี่ยหามาได้แล้วมีปัญญาหาคือเจ้าของหาเจ้าของ สร้างรูปร่างลักษณะหาเจ้าของได้แล้วหนึ่ง ปัญญา หาเจ้าของได้แล้วสอง ต้องมีปัญญารักษาเจ้าของ สามก็ต้องมีปัญญาเก็บเจ้าของ สามสี่ ก็ต้องมีปัญญาใช้เจ้าของ เอาให้ได้ เอาให้ได้ ถ้าไม่ได้อย่าหนี ถ้าไม่ดีก็จะทำ เรามาสกัดลงอีก ถ้าเราได้ คิดได้พูดได้แสดงออกแล้ว ได้ทำ ถ้าได้ทำได้ทอมทำไม่เสร็จอย่าหนี ไม่ดีอย่าทำ ถ้าจะทำก็ให้ทำดี ถ้าจะมีก็ให้มีทำ ถ้าไม่ทำก็ดีกว่าไปทำถ้าไม่ทำดีกว่าไปทำ เพราะทำไม่ดี จำลงอีก ถ้าเราจะทำเราก็ต้องทำดีเมื่อกี้นี้บอก ถ้าไม่ทำดีกว่าไปทำเพราะทำไม่ดี ก็อย่าไปพูดนี่ ก็ดีกว่าไปพูดไม่พูดดีกว่าไปพูดเพราะพูดไม่ดี อ่ามันสกัดลงอีก สกัดลัดเจ้าของนะ ถ้าเรา จะคิด ก็คิดได้ แต่ว่าถ้ามีสติกำกับ ก็รู้จักว่ามันคิดไม่ดี ก็ไม่ต้องไปคิดมันคิดมันทำไมล่ะ ก็ไม่ดี ก็มาลงที่เดิมนะ ลงที่ใจบัดนี้บัดนี้ ใจ ก็เป็นคนหา ใจก็เป็นคนคิด ได้ก็คือจิต ได้ก็คือจิต คิดก็คือสมองมองก็คือตาผู้หากับผู้ได้คือใจ ไหลลงมาอีกแล้ว ถ้าตายเนี่ยตายปุ๊บลงไป กายมันจะเอาไหมนะบาปบุญ กายไม่เอาดีชั่ว อยู่ที่ตัวเธอนะ กายมันบอกไปแล้ว ตั้งแต่เรามาอยู่กับกาย กายมันบอก เราจะร่วมสังฆกรรมกับเธอนะเนี่ย ไม่ว่ากิจกรรมสังฆกรรมอะไร ดีชั่วนะ เราจะขอร่วม สู้อยู่ข้างเคียงกับใจ อยู่กับเธอนะแต่ว่าท่านถ้าท่าน กับเรา พัดพรากจากกันไปแล้วเนี่ยไม่ว่าดีหรือชั่วทำบาปทำบุญทำกุศลอะไรก็แล้วแต่ จะยกให้เธอนะ กายมันบอกว่าจะยกให้ใจทั้งหมด เมื่อกี้นี้บอกเลย ใจเป็นคนหาใจเป็นคนรับใจเป็นคนได้ กายไม่มี ไม่มีเด้ ในหลักธรรมนะ ไม่มี ก็เลยยกให้ใจหมด เอ้าใจทำไมไปชอบชั่วล่ะ พากายไปทำชั่วนะ ถ้าชั่วกายได้ไหมไม่ได้ กายไม่ได้กายไม่รับกายไม่เอากายไม่กิน มีแต่กินกิน กายไม่กินหรอกคือกายสลาย ก็ยกสิ่งที่ เออ ดีหรือชั่วร้ายขนาดไหน ใจเป็นคนรับเมื่อกี้นี้ก็ทั้งหาทั้งทั้งรับ ใจเป็นคนหาใจเป็นคนรับ ใจก็เป็น คนคิด คนคิดจิตจิตกับใจกับตัวเดียวกันนั่นแหละ เดี๋ยวจะไปแปลหลายหลายอย่าง แต่ว่าก็พูดหลายอย่างเฉยๆอันนี้ใจอันนี้จิต วิญญาณวิญญาณรู้ ถ้ามันไม่ได้ก็อย่าหนีแหละทีนี้ถ้าไม่ได้อย่าหนีก็ความหมาย ให้บริกรรมพุทโธอย่าหนี อย่าหนีพุทโธนะ อันนี้มันหนีเห็นไหมมันเอาผีหนีป่าช้านะ อันนี้ป่าช้านี่ มึงเอาหนีทำไม เออห้ามผีหนีป่าช้าเมื่อกี้นี่ลงอีกละ ถ้าเรายังเอาไม่ลง ต้องเอาลงให้ได้ เราเป็นคนเอาขึ้นมา เราเป็นคนขึ้น โดนหลอกมาแล้วนี่โดนหลอกมาแล้ว มันไม่ว่าอะไรคนสละ มาถามคนสละ ที่สิเก่งคักแท้พระพุทธเจ้าที่สิเก่งคัก เป็นผู้สลาดเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตคักพระพระหลวงปู่ร่องตาครูบาอาจารย์ สัพพะพ่อบัณฑิต